ฉันเคยคิดว่าลูกสะใภ้จะเป็นลูกสาวคนที่สองของฉัน แต่ตอนนี้ เธอเป็นแค่คนแปลกหน้าในบ้าน เสียงนาฬิกาโบราณในห้องโถงตีบอกเวลา6 โมงเช้าเสียงของมันก้องกังวานในความเงียบ เป็นเสียงที่ฉันคุ้นเคยมาตลอดชีวิต เหมือนเพื่อนเก่าที่คอยปลุกฉันให้ตื่นขึ้นมาทำหน้าที่ในแต่ละวัน ฉันลุกจากเตียงอย่างเงียบเชียบ พยายามไม่ให้เกิดเสียงดังรบกวนใครอีกคนที่ยังหลับอยู่ในห้องข้างๆ สามีของฉันน่ะหรือเปล่าหรอกเขาตื่นไปใส่บาตรที่หน้าปากซอยตั้งแต่ตี 5:30แล้ว คนที่ฉันไม่อยากรบกวนคือลูกสะใภ้ของฉันเอง แพร ฉันเดินลงบันไดไม้ที่ขัดเงามาอย่างดีเสียงฝีเท้าของฉันเบาหวิว ความเคยชินตลอดหลายสิบปีทำให้ฉันรู้ว่าต้องเหยียบตรงไหนบันไดถึงจะไม่ลั่นเอียดอาด ในครัวทุกอย่างยังคงอยู่ในความมืด ฉันเปิดไฟเพียงดวงเล็กกเหนือเตา พอให้มองเห็นทางฉันหยิบหม้อข้าวออกมาซาวข้าวอย่างคล่องแคล่ว กับปริมาณน้ำด้วยนิ้วเหมือนที่เคยทำมาตั้งแต่สาวๆ กลิ่นข้าวหอมมะลิใหม่ลอยขึ้นมาแต่จมูกกลิ่นที่เคยทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นใจ แต่ตอนนี้มันกลับทำให้ฉันรู้สึกว้าเหว่ สมัยก่อนตอนที่ตากล้องลูกชายคนเดียวของฉันยังไม่แต่งงาน ครัวนี้จะมีชีวิตชีวาตั้งแต่เช้าฉันจะทำอาหารส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้าน ตากล้องจะลงมาพร้อมๆกับเสียงบ่นงัวเงียว่าหอมจนนอนต่อไม่ไหวแล้ว เราจะนั่งกินข้าวเช้ากันพร้อมๆหน้าพร้อมๆตาพูดคุยเรื่องสัพเพเหระ เสียงหัวเราะของเราสองคนแม่ลูกดังก้องอยู่ในบ้านหลังนี้ฉันเคยฝันว่า เมื่อตากล้องมีครอบครัวบ้านหลังนี้จะยิ่งอบอุ่นขึ้นไปอีกจะมีเสียงหวานๆของลูกสะใภ้คอยถามว่าคุณแม่จะทำอะไรคะให้หนูช่วยนะ จะมีคนมาช่วยฉันจัดสำรับกับข้าวช่วยกันคิดเมนูอาหารเย็น มีลูกสาวอีกคนมาคอยออดอ้อน แต่ความจริงมันช่างแตกต่าง แพร ผู้หญิงที่ตากล้องเลือก เธอนอนตื่นสายได้จนถึง8 โมง9 โมงบางวันถ้าเป็นวันหยุดก็ลากยาวไปถึง10 โมงเช้า ตอนที่เธอลงมาข้าวเช้าที่ฉันอุตส่าห์ตื่นมาทำก็เย็นชืดหมดแล้ว เธอก็แค่เปิดตู้เย็นหาขนมปังกับแยมหรือบางทีก็แค่ชงกาแฟแก้วเดียว แล้วก็ขึ้นห้องไปทำงานของเธอต่อ ห้องครัวที่ฉันหวังว่าจะเป็นพื้นที่สานสัมพันธ์ของเรา กลับกลายเป็นเพียงทางผ่านให้เธอมาหาอะไรกินเท่านั้น ฉันยังจำวันแรกที่ตากล้องพาแพรมาแนะนำให้รู้จักได้ดีเธอดูเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ แต่งตัวเก่งพูดจาฉะฉานท่าทางมั่นใจในตัวเอง ฉันมองลูกชายที่มองเธอด้วยสายตาเปี่ยมสุขแล้วก็ได้แต่ยิ้มรับ พยายามเปิดใจยอมรับผู้หญิงที่ลูกรักแต่ลึกกในใจมันก็มีเสียงเล็กกค้านขึ้นมา เธอจะเข้ากับบ้านเราได้เหรอวิถีชีวิตของเราที่เรียบง่ายทุกอย่างมีแบบแผน จะเข้ากับผู้หญิงที่ดูรักอิสระอย่างเธอได้จอริงลิงหรือ แต่ฉันก็ปัดความคิดนั้นทิ้งไปบอกตัวเองว่าอย่าเพิ่งมีอคติ เด็กสมัยนี้ก็เป็นแบบนี้กันทั้งนั้นเดี๋ยวพอแต่งเข้ามาอยู่ด้วยกันก็คงค่อยๆปรับตัวได้เอง ฉันคิดผิด หลังแต่งงานตากล้องกับแพรย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ฉันยกชั้นบนทั้งชั้นให้เป็นพื้นที่ของพวกเขา จัดห้องนอนใหญ่ที่เคยเป็นของฉันกับสามีให้ใหม่ตกแต่งอย่างสวยงาม หวังว่าพวกเขาจะมีความสุขกับการเริ่มต้นชีวิตคู่ในบ้านที่เต็มไปด้วยความรักของฉัน แต่ดูเหมือนว่าแพรจะไม่ได้ต้องการบ้านในความหมายเดียวกับฉัน เย็นวันแรกที่ย้ายเข้ามาฉันตั้งใจทำอาหารเย็นเต็มโต๊ะ มีแต่ของโปรดของตากล้องทั้งนั้นฉันรอพวกเขาลงมาทานข้าว แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีวี่แวว ฉันเลยเดินขึ้นไปดู เห็นตากล้องกำลังช่วยแพรจัดของอยู่ในห้องสวนบนเตียงมีกล่องพิซซ่าวางอยู่ ตากล้องหันมาเห็น ฉันก็ทำหน้าเจือนนแม่ครับ พอดีแพรเขาเหนื่อยย่อๆนะครับ เลยสั่งพิซซ่ามากินกันง่ายยอๆก่อน ใจฉันหล่นวูบ กับข้าวที่ฉันตั้งใจทำทั้งบ่ายกลายเป็นอากาศธาตุไปในทันทีฉันได้แต่ฝืนยิ้มอ้อ ไม่เป็นไรลูกงั้นเดี๋ยวแม่เอาของแม่ไปเก็บในครัวก่อนนะ ฉันเดินกลับลงมา นั่งมองกับข้าวมากมายบนโต๊ะคนเดียวความเหนื่อยจากการทำอาหารหายไปหมด เหลือเพียงความน้อยใจที่เข้ามาแทนที่นี่ขนาดแค่วันแรกนะ แล้วมันก็มีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆ ฉันชวนแพรไปตลาดตอนเช้า เธอบอกว่าไม่ถนัดตื่นเช้าปกติเธอสั่งของสดออนไลน์เอา สะดวกกว่า ฉันสอนเธอทำแกงเขียวหวานสูตรของย่าทวด เธอก็ยิ้มยิ้มแล้วบอกว่าขอบคุณค่ะ คุณแม่ แต่แพรไม่ค่อยมีเวลาทำอาหารเท่าไหร่ส่วนใหญ่ซื้อกินหรือไม่ก็ทำอะไรง่ายยอๆค่ะ ทุกครั้งที่ฉันพยายามจะสอนหรือแนะนำในสิ่งที่ฉันคิดว่าดีสำหรับครอบครัว เธอก็มักจะมีเหตุผลของคนรุ่นใหม่มาปฏิเสธเสมอ เธอไม่เคยปฏิเสธฉันด้วยท่าทีแข็งกร้าวเลยนะ เธอยิ้มแย้มพูดจาสุภาพเสมอ แต่คำพูดสุภาพเหล่านั้นมันเหมือนกำแพงไว้สอสอที่กั้นระหว่างเราเอาไว้ มันทำให้ฉันรู้ว่าฉันไม่มีวันเข้าถึงตัวตนของเธอได้เลย เธอเรียกฉันว่าคุณแม่ แต่ในแววตาของเธอฉันเป็นแค่แม่ของสามีไม่ใช่แม่ ของเธอจริงๆ เรื่องเล็กกน้อยน้อยในชีวิตประจำวันกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับฉันได้เสมอ การตากผ้า ฉันสอนให้เธอสะบัดผ้าก่อนตากอผ้าจะได้ไม่ยับมาก่อ แต่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเอามารีดก็ได้เหมือนกัน การจัดบ้าน ฉันชอบให้บ้านดูโอโล่งๆสบายตา แต่เธอชอบซื้อของตกแต่งจุกจิกเข้ามาเต็มไปหมด บอกว่ามันเป็นสไตล์ของเธอ แม้กระทั่งเรื่องการไหว้เจ้าที่เจ้าทางในวันพระเธอก็แค่ยกมือไหว้ส่งต่อ จากหน้าประตูห้องไม่เคยลงมาจุดธูปเทียนด้วยกันเลยสักครั้ง ฉันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นคนแก่ขี้บ่นจู้จี้จุกจิกในสายตาของทุกคน ฉันพยายามจะพูดกับตากล้องแต่ลูกชายที่เคยฟังฉันทุกอย่างก็เปลี่ยนไป แม่ครับแพ้เขาก็เป็นของเขาแบบนั้นเขาถูกเลี้ยงมาอีกแบบ เราจะไปเปลี่ยนเขาได้ยังไง แต่นี่มันบ้านเรานะก้องอยู่บ้านเราก็ต้องปรับตัวเข้ากับเราบ้างสิโทแม่ เรื่องเล็กกน้อยน้อยเองน่าอย่าเก็บมาคิดมากเลยครับ เรื่องเล็กน้อยสำหรับเขา แต่สำหรับฉันมันคือการไม่ให้เกียรติกันมันคือการบอกเป็นในต่อ ว่ากฎเกณฑ์ของบ้านนี้ไม่มีความหมายสำหรับเธอตากล้องปกป้องแพ้ทุกครั้ง ทุกครั้งจอลิงลิงไม่ว่าฉันจะพูดเรื่องอะไรไม่ว่าฉันจะยกเหตุผลอะไรมาอ้าง เขาก็จะหาเหตุผลมาเข้าข้างภรรยาของเขาเสมอ แม่ครับแพ้เขาทำงานเหนื่อยกลับมาก็อยากพักผ่อน แม่ครับสมัยนี้เขาไม่ทำกันแบบนี้แล้ว แม่ครับใจเย็นนนะครับอย่าเพิ่งอคติกับแพรเลยคำว่าอคติของลูกชายมันกรีดลึกลงไปในใจฉันฉันเลี้ยงเขามากับมือ ทุ่มเทให้เขาทุกอย่าง แต่ตอนนี้ฉันกลับกลายเป็นคนที่มีอคติในสายตาเขาไปแล้ว ฉันรู้สึกเหมือนถูกทิ้ง ถูกลูกชายที่รักที่สุดทอดทิ้งไปหาผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ความน้อยใจมันทับถมจนกลายเป็นความขุ่นเคืองฉันเริ่มมองแพรในแง่ร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกการกระทำของเธอไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันดูขัดหูขัดตาฉันไปหมด วันรวมญาติประจำเดือนที่บ้านเราจัดขึ้นทุกเดือนสมัยก่อน ตากล้องจะตื่นเต้นมาก คอยช่วยฉันเตรียมของคอยต้อนรับญาติแต่พอมีแพร เขาก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่แต่กับเธอสองคนในห้องพอถึงเวลาอาหารก็ลงมากินด้วย แล้วก็ขอตัวขึ้นไปพักผ่อนทิ้งให้ฉันเป็นคนตอบคำถามญาติต่อ ที่คอยถามถึงลูกสะใภ้คนสวยสะใภ้ป้าสมแล้วไม่ลงมาช่วยงานเลยเหรอจะป้านี้ญาติห่างห่างของฉันเอ่ยถามขึ้นกลางวงข้าว ฉันได้แต่ฝืนยิ้มอ๋อ พอดีแพ้เขาไม่ค่อยสบายน่ะจะเลยให้พักอยู่ข้างบนฉันโกหกเพื่อรักษาหน้าลูกชายและลูกสะใภ้แต่ในใจมันร้อนรุ่มไปหมด เย็นวันนั้นฉันตัดสินใจคุยกับตากล้องอีกครั้งก้อง วันนี้ทำไมไม่บอกให้แพรลงมาช่วยแม่บ้างเลยละยาติติเขาถามกันใหญ่โธ่แม่ก็แพ้เขาไม่รู้จักใครนี่ครับลงมาก็ทำตัวไม่ถูกอึดอัดเปล่าๆแล้วเมื่อไหร่จะรู้จักละถ้าไม่ลงมาทำความรู้จักแบบนี้ฉันเริ่มขึ้นเสียงเอาไว้วันหลังก็ได้ครับนี่คือส่วนที่สองของบทละครครับ นะฉันเริ่มขึ้นเสียงแล้วเมื่อไหร่จะรู้จักละถ้าไม่ลงมาทำความรู้จักแบบนี้แม่ครับแพ้เขาไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้จริงๆตากองยังคงพูดด้วยน้ำเสียงเรียบต่อแต่แฝงไปด้วยความรำคาญการบังคับให้เขาทำในสิ่งที่เขาอึดอัดมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ อึดอัดเหรอฉันแค่หัวเราะแค่ลงมานั่งกินข้าวกับญาติผู้ใหญ่ของสามีตัวเองเนี่ยนะมันน่าอึดอัดตรงไหนแค่ทำตัวให้มันน่ารักน่าเอ็นดูยิ้มแย้มทักทายมันจะตายหรือไง แต่นั่นไม่ใช่นิสัยของแพรนี่ครับแม่ประโยคนั้นเหมือนน้ำมันที่ราดลงบนกองไฟแล้วนิสัยของเขาเป็นยังไงละนอนตื่นสาย ไม่ทำงานบ้านไม่สนใจใครหน้าไหนในบ้านนี้เลยนะเหรอนี่เหรอสะใภ้ที่แกภูมิใจนักหนาแม่ตากล้องขึ้นเสียงใส่ฉันเป็นครั้งแรกแม่พูดแรงเกินไปแล้วนะ ฉันตัวชา ลูกชายที่ฉันไม่เคยแม้แต่จะดูว่าแอลงตอนนี้เขากำลังตวาดฉันเพื่อผู้หญิงคนนั้นน้ำตาของฉันไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ความเสียใจความผิดหวังความโกรธ มันปนเปกันไปหมด ใช่สิตอนนี้แม่มันพูดอะไรก็ผิดไปหมดแล้วนี่ฉันพูดเสียงสั่นในสายตาแกตอนนี้มีแต่เมียที่ดีเลิศประเสริฐศรีสวนแม่แก่ๆคนนี้มันก็แค่คนขี้บ่นน่ารำคาญฉันไม่รอให้เขาได้พูดอะไรต่อฉันรีบเดินกลับเข้าห้องนอนของตัวเองปิดประตูลงก่อนแล้วทรุดตัวลงร้องไห้ข้างเตียงเสียงสะอื้นของฉันดังแข่งกับเสียงหัวใจที่แตกสลายบ้านของฉันบ้านที่ฉันเคยมีความสุขที่สุดตอนนี้มันกลายเป็นสถานที่ที่ทำให้ฉันเจ็บปวดที่สุดไปแล้วหลังจากวันนั้นบรรยากาศในบ้านก็เย็นชายิ่งกว่าเดิมฉันกับแพรเราแทบจะไม่คุยกันเลยถ้าไม่จำเป็นเวลาเจอกันในบ้าน เราก็ทำเหมือนเป็นอากาศธาตุของกันและกันเวลาทานข้าวถ้าตากล้องอยู่ด้วยเขาก็จะพยายามชวนคุยแก้เก่อแต่ถ้าเขาไม่อยู่เราสองคนก็จะนั่งกินข้าวกันเงียบต่อ ได้ยินเพียงเสียงช้อนส้อมกระทบจานมันเป็นความเงียบที่น่าอึดอัด เหมือนมีสงครามเย็นเกิดขึ้นกลางบ้าน ฉันพยายามทำใจให้ชิน พยายามบอกตัวเองว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว จะไปคาดหวังให้เด็กสมัยนี้เป็นเหมือนเราคงไม่ได้ แต่ทุกครั้งที่ฉันเห็นการกระทำของแพรมันก็อดที่จะรู้สึกขัดใจไม่ได้อยู่ดี เธอชอบสั่งอาหารเดลิเวอรี่มากินคนเดียวในห้องบอกว่าสะดวกดี ไม่ต้องรบกวนฉันทำกับข้าว แต่สำหรับฉันมันคือการสร้างอาณาจักรส่วนตัว คือการขีดเส้นแบ่งว่านี่คือพื้นที่ของฉันคุณแม่ไม่ต้องเข้ามายุ่ง เธอซื้อเครื่องซักผ้าอบผ้าเครื่องใหม่มาตั้งไว้ที่ระเบียงห้องของเธอเอง บอกว่าของฉันมันรุ่นเก่าแล้วกลัวทำเสื้อผ้าแพงๆของเธอพังแต่สำหรับฉัน มันคือการปฏิเสธน้ำใจของฉันโดยสิ้นเชิง เครื่องซักผ้าเครื่องเก่าที่ฉันใช้ซักเสื้อผ้าให้ตากล้องมาตั้งแต่เด็กจนโต ตอนนี้มันไม่ดีพอสำหรับภรรยาของเขาแล้วงั้นหรือ ทุกอย่างที่เธอทำมันตอกย้ำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอกในพื้นที่ของลูกชาย และเธอก็เป็นคนนอกสำหรับครอบครัวของเรา แล้ววันสำคัญที่ฉันไม่อยากให้เกิดเรื่องที่สุดก็มาถึง วันทำบุญบ้านประจำปี ซึ่งเป็นประเพณีที่ครอบครัวเราทำสืบต่อกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย เป็นวันที่ลูกหลานทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะกลับมารวมตัวกันที่บ้านหลังนี้ เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษและเพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้านและครอบครัว มันเป็นมากกว่าพิธีกรรมทางศาสนา แต่มันคือสายใยที่เชื่อมโยงทุกคนในตระกูลเข้าไว้ด้วยกัน ฉันบอกเรื่องนี้กับทุกคนล่วงหน้าเป็นเดือน ฉันเดินขึ้นไปบอกตากล้องกับแพรถึงในห้องนอนของพวกเขาด้วยตัวเอง ก้อง แพร วันเสาร์สิ้นเดือนนี้นะ วันทำบุญบ้านอย่าลืมลางานกันละ โดยเฉพาะแพรนะลูก ปีนี้เป็นปีแรกที่หนูมาเป็นสะใภ้บ้านนี้ต้องอยู่ช่วยแม่เตรียมงานนะ ฉันพยายามพูดด้วยน้ำเสียงที่ดีที่สุดพยายามลืมเรื่องบาดหมางที่ผ่านมา ตากล้องพยักหน้ารับคำครับแม่เดี๋ยวผมจัดการลางานให้ครับ ฉันหันไปมองแพรรอคอยคำตอบจากเธอ เธอยิ้มแห้งต่อ แล้วพูดในสิ่งที่ทำให้ใจฉันกระตุกวูบ เออ คือ พอดีวันนั้นแพรมีไปสัมมนาสำคัญของที่ทำงานที่ต่างจังหวัดพอดีเลยค่ะคุณแม่ เป็นงานที่เลื่อนไม่ได้จอลิงลิงค่ะ แพรต้องขอโทษด้วยนะคะ ราวกับมีใครเอาน้ำเย็นจัดโดดมาสาดใส่หน้าฉัน สัมมนา ในวันสำคัญที่สุดของครอบครัวสามีเนี่ยนะ สัมมนาอะไรจะสำคัญไปกว่าการไหว้บรรพบุรุษของตัวเองน้ำเสียงของฉันเริ่มแข็ง คือ มันเป็นงานใหญ่ของบริษัทนะค่ะ คุณแม่ถ้าแพรไม่ไปจะมีผลต่อการประเมินปลายปี เธอยังคงตอบด้วยท่าทีสุภาพ แต่ฉันไม่ต้องการความสุภาพจอมปลอมนั่นอีกต่อไปแล้ว หมายความว่าการประเมินปลายปีของหนูมันสำคัญกว่ารากเหง้าของครอบครัวนี้งั้นสิ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คุณแม่ แล้วมันแบบไหน ฉันตวาดลั่นความอดทนของฉันสิ้นสุดลงแล้วเธอเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ ใช้ชีวิตอยู่ใต้ชายคาบ้านนี้ แต่เธอไม่เคยคิดจะทำตัวเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้เลยสักนิด งานบุญงานทานไม่เคยสนใจญาติพี่น้องไม่เคยคิดจะใส่ใจ ประเพณีของบ้านก็ไม่เคยเห็นอยู่ในสายตานี่มันหมายความว่ายังไงแพร แม่ ใจเย็นนก่อนครับตากล้องรีบเข้ามาขวางระหว่างฉันกับภรรยาของเขา แพรเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆเหตุสุดวิสัยเหรอ งานของบริษัทมันจะสุดวิสัยกว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วได้ยังไง แกตอบแม่มาสิก้องแกรู้ไหมว่าวันนี้มันสำคัญกับครอบครัวเราแค่ไหนฉันหันไปจ้องหน้าลูกชายตัวเองน้ำตาไหลอาบแก้มแต่แกก็ยังจะเข้าข้างมันตั้งแต่มีผู้หญิงคนนี้เข้ามาในชีวิตแกก็ไม่เคยเห็นหัวแม่คนนี้อยู่ในสายตาเลย แม่มันจะรู้สึกยังไงจะเสียใจแค่ไหนแกไม่เคยสนใจ โธ่แม่อย่าพูดแบบนี้สิครับตาก้องทำหน้าลำบากใจ ทำไมจะพูดไม่ได้ หรือมันไม่จริงนี่มันบ้านของฉันประเพณีของครอบครัวฉันถ้าเขาทำตามกฎของบ้านนี้ไม่ได้คิดว่าตัวเองใหญ่กว่าบรรพบุรุษก็ไม่ต้องอยู่ที่นี่ฉันไม่ต้อนรับคนที่ไม่ให้เกียรติครอบครัวของฉันคำพูดสุดท้ายของฉันดังก้องไปทั่วห้องแพรยืนหน้าซีดเผือดแววตาของเธอสั่นละลิกส่วนตากล้องก็ได้แต่อ้าปากค้างมองหน้าฉันสลับกับภรรยาของเขาบรรยากาศเงียบงันจนน่ากลัวมีเพียงเสียงสะอื้นของฉันที่ยังดังอยู่ฉันหันหลังเดินออกมาจากห้องนั้นปล่อยให้สองสามีภรรยาอยู่กับความเงียบงันเบื้องหลังฉันเดินลงบันไดมาอย่างหมดแรงทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาตัวเก่าในห้องโถง มองไปรอบบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำแต่วันนี้มันกลับดูว่างเปล่าเหลือเกินฉันต้องทนอยู่กับคนนอกในบ้านของฉันเองไปอีกนานแค่ไหนฉันต้องยอมรับความแปลกแยกนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ หรือแท้จริงแล้วฉันเองที่เป็นคนผิดฉันเป็นแม่ผัวที่ใจแคบและน่ารังเกียจที่พยายามจะบงการชีวิตของทุกคนใช่ไหมฉันเป็นคนที่เยอะเกินไปจอริงริงลือครับนี่คือส่วนสุดท้ายของบทละครครับ ฉันนั่งนิ่งอยู่บนโซฟาเนิ่นนานเท่าไหร่ไม่รู้ความเงียบในบ้านมันหนักอึ้งจนน่ากลัวเสียงสะอื้นของฉันเงียบไปแล้วเหลือเพียงความรู้สึกว่างโหวงในอกฉันได้ยินเสียงฝีเท้าเอบาบาเดินลงบันไดมาแต่ไม่ใช่เสียงของตากล้องหรือแพรเป็นสามีของฉันเองเขาเดินมานั่งลงข้างข้างอย่างเงียบเอื้อมมือมาลูบหลังฉันเบาๆใจเย็นนนะคุณเขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเหมือนเคยเรื่องบางเรื่องมันต้องใช้เวลา เวลาเหรอฉันตอบเสียงแหบฉันให้เวลามามากพอแล้วนะพี่แต่มันไม่เคยมีอะไรดีขึ้นมาเลยมีแต่จะแย่ลงผมรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงเขายังคงพูดเลียบต่อคุณคาดหวังว่าสะใภ้จะเป็นเหมือนลูกสาวอีกคนแต่แพรเขาไม่ใช่เด็กผู้หญิงที่เราจะปั้นแต่งได้เหมือนก้องนะคุณเขาโตมาในอีกสังคมหนึ่งถูกเลี้ยงดูมาอีกแบบหนึ่งความคิดความเชื่อของเขามันก็ย่อมแตกต่างจากเราแตกต่างจนไม่เห็นหัวผู้ใหญ่เลยนะเหรอพี่ผมไม่คิดว่าแพรเขาไม่เคารพเรานะสามีฉันถอนหายใจเพียงแต่วิธีการแสดงออกของเขามันต่างจากที่เราคุ้นเคยเด็กสมัยนี้เขาให้ครับนี่คือบทสรุปของเรื่องราวความสำคัญกับพื้นที่ส่วนตัวและความเป็นตัวของตัวเองสูงเราจะไปคาดหวังให้เขามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อเรามันก็อาจจะมากเกินไปสำหรับเขามากเกินไปเหรอฉันสวนกลับทันควันน้ำเสียงเต็มไปด้วยความขมขื่นแล้วความรู้สึกของฉันล่ะพี่มันไม่มากเกินไปสำหรับฉันเหรอที่ต้องทนเห็นลูกชายตัวเองเปลี่ยนไป ที่ต้องทนรู้สึกเหมือนเป็นคนอื่นในบ้านของตัวเอง ฉันแค่ขอให้เขาให้ความสำคัญกับครอบครัวบ้าง แค่ขอให้เขาเห็นแก่ประเพณีที่พวกเราทำกันมาทั้งชีวิต นี่มันมากเกินไปจอริงริงเหรอ สามีฉันถอนหายใจยาวเขาไม่ตอบคำถามของฉัน แต่เปลี่ยนเป็นพูดว่า โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคุณเราอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะหาจุดตรงกลางกันใหม่ จุดที่ทั้งคนรุ่นเราและคนรุ่นเขาสามารถอยู่ร่วมกันได้ โดยไม่รู้สึกว่าใครกำลังรุกราน ใคร จุดตรงกลาง ฉันทวนคำนั้นเอบาบาแล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะพี่ ในเมื่อตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองถูกผลักออกมาจนสุดขอบแล้ว สามีฉันตบไหล่ฉันเอบาบาอีกครั้งก่อนจะลุกเดินจากไปอย่างเงียบต่อ ทิ้งให้ฉันจมอยู่กับความคิดของตัวเองในความเงียบของห้องโถงกว้าง จุดตรงกลางงั้นเหรอ ฉันหลับตาลงภาพต่างๆไหลเข้ามาในหัว ภาพห้องครัวที่เงียบเหงาในตอนเช้า ภาพโต๊ะอาหารที่มีเก้าอี้ว่างเปล่า ภาพสายตาของตากล้องที่มองฉันเหมือนฉันเป็นคนผิด ภาพรอยยิ้มสุภาพแต่ห่างเหินของแพร ภาพกล่องพิซซ่าในวันแรกที่เขาย้ายเข้ามา ภาพเครื่องซักผ้าเครื่องใหม่ที่ระเบียงห้องของเธอ และภาพล่าสุดคำปฏิเสธที่จะเข้าร่วมงานที่สำคัญที่สุดของครอบครัวเรา ทุกภาพมันตอกย้ำความจริงที่ว่า เธอคือคนนอกและฉันก็กำลังจะกลายเป็นคนนอกในบ้านของตัวเองเช่นกัน เสียงนาฬิกาโบราณเรือนเดิมดังขึ้นอีกครั้งบอกเวลาที่ล่วงเลยไปแต่สำหรับฉัน เวลามันเหมือนจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ หยุดนิ่งอยู่กับความรู้สึกอ้างว้างและโดดเดี่ยวนี้ ฉันลืมตาขึ้นมองไปรอบบบ้านที่ฉันรัก บ้านที่ฉันสร้างมันขึ้นมาด้วยความรักและความทรงจำ แต่ตอนนี้มันกลับเต็มไปด้วยความห่างเหินและช่องว่างที่มองไม่เห็น ฉันต้องทนอยู่กับคนนอกในบ้านของฉันเองไปอีกนานแค่ไหน ฉันต้องยอมรับความแปลกแยกนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่กัน หรือว่าที่สามีฉันพูดมันคือความจริง ว่าฉันเองที่เป็นคนผิด ฉันเป็นแม่ผัวที่ใจแคบและน่ารังเกียจ ที่พยายามจะบงการชีวิตของลูกและยึดติดอยู่กับโลกใบเก่าของตัวเองใช่ไหม ฉันเป็นคนที่เยอะเกินไปจอริงริงหรือ เมื่อความต้องการเพียงหนึ่งเดียวของฉัน คือการได้เห็นลูกสะใภ้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ จริงๆ คำถามเหล่านั้นวนเวียนอยู่ในหัวของฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนแผ่นเสียงตกล่อง หาคำตอบไม่ได้ ฉันไม่รู้ว่าตัวเองนั่งอยู่ในความมืดนั้นนานเท่าไหร่รู้ตัวอีกที แสงจันทร์ก็สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างบานใหญ่ในห้องโถง อาบไล้เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าแก่ที่คุ้นเคยให้ดูแปลกตาไป เหมือนไม่ใช่บ้านของฉันอีกต่อไป ฉันได้ยินเสียงประตูห้องนอนชั้นบนเปิดออกแผ่วเบาตามด้วยเสียงพูดคุยที่ดังลอดลงมา ฉันพยายามเงี่ยหูฟังแต่ก็จับใจความไม่ได้ ได้ยินเพียงเสียงของตากล้องที่เจือความเหนื่อยหน่ายและเสียงสะอื้นในบาบาของแพร เสียงสะอื้นของเธอ มันไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกสมเพชหรือเห็นใจ แต่กลับทำให้ความขุ่นมัวในใจของฉันพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง ร้องไห้ทำไม ในเมื่อเธอเป็นฝ่ายผิดเธอเป็นคนทำลายทุกอย่างเองไม่ใช่หรือ เธอต่างหากที่ไม่เคยพยายามเข้าใจอะไรเลย หรือว่า ฉันกำลังหลอกตัวเอง ความคิดของสามีแวบกลับเข้ามาในหัว โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคุณ จุดตรงกลาง คำพูดง่ายยอๆแต่ทำไมมันถึงได้ยากเย็นนักสำหรับฉัน ฉันลองคิดทบทวน ตั้งแต่แพรเข้ามาอยู่ในบ้านนี้มีสักครั้งไหมที่ฉันพยายามจะเข้าใจโลกของเธอบ้าง ฉันมองว่าการตื่นสายของเธอคือความเกียจคร้าน แต่ไม่เคยมองว่านั่นอาจเป็นเพราะลักษณะงานของเธอที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในเวลาก่อลางคืน ฉันมองว่าการสั่งอาหารของเธอคือการแบ่งแยก แต่ไม่เคยมองว่านั่นอาจเป็นวิธีที่ทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายหลังจากทำงานมาเหนื่อยต่อ ฉันมองว่าการไม่เข้าสังคมกับญาติของฉันคือความหยิ่งยโส แต่ไม่เคยมองว่าเธออาจจะแค่ขี้อายและทำตัวไม่ถูกจริงๆ ฉันเห็นแต่ในมุมของฉัน ตัดสินทุกอย่างด้วยมาตรฐานของฉัน มาตรฐานของแม่ผัวและสะใภ้ในอุดมคติที่ฉันวาดฝันไว้ ฉันพยายามค้นหาความทรงจำดีๆระหว่างเรา มันยากเย็นเหลือเกิน เหมือนพยายามงมเข็มในมหาสมุทรแห่งความขุ่นข้องหมองใจ แต่แล้วฉันก็นึกขึ้นมาได้ ครั้งหนึ่ง ตอนที่ฉันไม่สบายเป็นไข้หนักอยู่หลายวันตาก้องไปทำงานต่างจังหวัด สามีฉันก็มีธุระด่วนต้องออกไปข้างนอก มีเพียงฉันกับแพรอยู่ในบ้าน ฉันนอนสมอยู่บนเตียงรู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรง ประตูห้องของฉันถูกเคาะไอ้บาบาแพรเดินเข้ามาพร้อมกับถาดอาหารในมือ เป็นข้าวต้มรอนนที่มีกลิ่นหอมของขิงและกระเทียมเจียวลอยมาแต่จมูก คุณแม่คะ แพรทำข้าวต้มมาให้ค่ะ ลองทานหน่อยนะคะ จะได้มีแรงทานยา วันนั้น แววตาของเธอที่มองฉัน มันไม่ได้มีกำแพงไว้สอสออย่างที่ฉันรู้สึกมาตลอดมันมีความห่วงใยฉายอยู่อย่างชัดเจน ฉันจำได้ว่าฉันแค่พยักหน้ารับเอบาบา แล้วก็ปล่อยให้เธอป้อนข้าวต้มให้เหมือนเด็กๆ โดยไม่ได้พูดขอบคุณเธอสักคำ พอแค่ลดฉันก็ลืมเรื่องนั้นไปสนิท กลับไปมองเธอด้วยสายตาแบบเดิม ทำไมฉันถึงลืมเรื่องนั้นไปได้นะ ทำไมฉันถึงเลือกที่จะจดจำแต่เรื่องราวที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ ความคิดของฉันถูกขัดจังหวะด้วยเสียงฝีเท้าที่เดินลงบันไดมาอีกครั้ง คราวนี้เป็นตากล้อง เขาเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าฉันสายตาของเขาดูเหนื่อยล้าและสับสน แม่ครับ เขาเรียกฉันเสียงเบา ฉันไม่ได้มองหน้าเขา ฉันยังคงจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างที่มืดมิด ผม กับแพร เราคุยกันแล้วครับ เขาพูดต่อแพร เขายกเลิกงานสัมมนาแล้วครับ เขาจะอยู่ร่วมงานทำบุญบ้านในวันเสาร์นี้ ฉันนิ่งไป หัวใจของฉันกระตุกวูบ มันควรจะเป็นความรู้สึกดีใจไม่ใช่เหรอในเมื่อสิ่งที่ฉันต้องการมันกำลังจะเกิดขึ้น แต่ทำไมฉันถึงไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย มันกลับรู้สึกว่างเปล่ายิ่งกว่าเดิมเสียอีก เขาทำเพราะเขารู้สึกผิด หรือเพราะแกบังคับเขาฉันถามออกไปโดยไม่หันไปมอง ตาก็เงียบไปอึดใจหนึ่งก่อนจะตอบว่าเขาทำเพราะเขาไม่อยากให้ผมลำบากใจ และไม่อยากให้แม่ไม่สบายใจไปมากกว่านี้ครับ ไม่อยากให้ฉันไม่สบายใจ ไม่ใช่เพราะเขาเห็นความสำคัญของงานนี้ ไม่ใช่เพราะเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราจริงๆ แต่เป็นเพราะหน้าที่ เพราะความเกรงใจ เพราะไม่อยากให้สามีของตัวเองต้องมาอยู่ตรงกลางระหว่างแม่กับเมีย กำแพงไว้สอสอนั่น มันไม่ได้พังทลายลงเลย มันแค่ถูกฉาบหน้าด้วยการยอมทำตาม เพื่อตัดปัญหา ฉันค่อยยอหันไปมองหน้าลูกชาย ผู้ชายที่ฉันเลี้ยงมากับมือ ตอนนี้แววตาของเขาเต็มไปด้วยความปวดร้าว ผมขอโทษนะครับแม่ ผมขอโทษที่ทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ น้ำตาของฉันลื่นขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความโกรธหรือน้อยใจ แต่เป็นความสงสาร สงสารลูกชายของฉัน และอาจจะสงสารตัวเอง ฉันไม่ได้ต้องการคำขอโทษ ฉันไม่ได้ต้องการให้ใครคนใดคนหนึ่งต้องเป็นฝ่ายยอมแพ้ สิ่งที่ฉันต้องการมาตลอดคือครอบครัว ครอบครัวที่ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ดูเหมือนว่า ยิ่งฉันพยายามจะไขว่คว้ามันมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งห่างไกลออกไปทุกที นอนเถอะลูกฉันพูดด้วยเสียงที่แหบโหยพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ตากล้องมองฉันนิ่งๆเหมือนอยากจะพูดอะไรต่อแต่สุดท้ายเขาก็แค่พยักหน้า แล้วเดินกลับขึ้นบันไดไปอย่างเงียบต่อ ฉันถูกทิ้งให้อยู่ในความเงียบอีกครั้ง การที่แพรยอมอยู่ร่วมงานทำบุญบ้าน มันคือชัยชนะของฉันจอริงริงหรือมันเป็นเพียงการเริ่มต้นของสงครามเย็นระลอกใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิม การยอมของเธอในครั้งนี้มันจะทำให้ช่องว่างระหว่างเราลดลง หรือจะยิ่งขยายมันให้กว้างขึ้นไปอีก ฉันลุกขึ้นยืนช้าช้าเดินไปหยุดอยู่หน้าตู้ไม้สักเก่าแก่ที่ตั้งอยู่มุมห้อง บนนั้นมีรูปถ่ายครอบครัวของเราวางอยู่ เป็นรูปที่ถ่ายเมื่อหลายปีก่อน มีฉันสามีและตากล้องที่กำลังยิ้มอย่างมีความสุข ไม่มีแพรอยู่ในนั้น ฉันหยิบกรอบรูปนั้นขึ้นมา ลูบนิ้วไปบนใบหน้าของลูกชายที่ยังดูเป็นเด็กในสายตาฉันเสมอ ฉันเคยคิดว่าลูกสะใภ้จะเป็นเหมือนลูกสาวคนที่สอง ที่จะเข้ามาเติมเต็มให้ครอบครัวของเราสมบูรณ์ยิ่งขึ้น แต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจอีกต่อไปแล้ว ฉันต้องยอมรับคนนอกคนนี้ในบ้านของฉันไปจนถึงเมื่อไหร่ หรือสุดท้ายแล้ว คนที่ต้องกลายเป็นคนนอกเสียเอง ก็คือตัวฉัน